สวัสดีครับ พบกันอีกครับ แต่วันนี้สาย มากเลยมาทำ คลิป ให้ดูเป็นเบี้ยแก้ของ หลวงปู่รอดกับหลวงปู่บุญเลยนะครับ นะฮะที่วางอยู่ตรงหน้านะครับที่เปิดออกมาดูรอยจาน แล้วนะครับ แล้วก็ที่ยังไม่ได้เปิดอีก ก็ มีครับ เราก็จะมาให้ดู ที่เปิดแล้ว นี่เป็นของหลวงปู่บุญนะ นี่ฮะหลวงปู่บุญ นี่นะฮะสภาพแบบนี้นะครับ ว่าเป็นสภาพใช้นะฮะเพราะว่า ลงรักมาอะไรมา ทักสวยนะรูปนี้ สภาพใช้เดี๋ยวก่อน วันนี้ผมก็ลองไฟใช้ แสงจาก ธรรมชาติ ช่วยด้วยเปิดหน้าต่างเลย นะเนี่ยฮะ เป็นลักดำนะ วันนี้ผมจะมา บอกให้ฟังว่าลักดำเนี่ยหายากนะ ลักดำนี่เป็นลักไทยนะครับ มีมาก่อนลักจีน นะฮะ แต่ด้วยความที่มันหายากอะมีน้อยยังไม่ค่อยมีก็เลยจึงต้องเอา ลักจีนเข้ามาช่วย ในการสร้าง เครื่องรางของขลังนะครับ นี่นะฮะนี่ลักไทยเลยนะฮะเนี่ยเห็นเลยนะฮะไม่มีสีแดงเลย แห้งด้วย ข้างในก็เคยทำคลิปเปิดไปแล้วนะ ก็อ่ะมาดูกันใหม่ก็ได้นะ อันนี้เปิดยังเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้ว ดูข้างในเลยฮะดูความเก่าของตะกั่วดูสนิมนะครับ มีรอยจานนะฮะ นี่นะครับ สนิมแดงเลยนะฮะลูกนี้สวยดูง่ายเลยนะรักเก่ามัน คือรักดำนะเป็นรักเก่าที่ใช้มาก่อนรักแดง แล้วยิงถ้าเป็นรักที่แบบออก แดงลูกว่านะ โอ้อันนี้ก็ยิงหายากนะ คือมันออกแดงม่วงๆอ่ะ ผมเคยเห็นนะรักแดงลูกว่า นี่นะครับ เก่าปึกเลยนะฮะ สนิมแดงเลยเนี่ยชัดๆนะครับรอยจานก็ตามหลักฐานเลยนะครับนี่เป็นลายมือของหลวงปู่บุญนะครับผม หลวงปู่บุญนะฮะวัดกลางบางแก้ว นะครับผมสวยๆนะครับเปิดพามาดูรอยจานเรียบร้อยนะฮะ ลายมือก็เนี่ยนะฮะตามหลักฐานพยัญเนี่ย เนี่ยฮะจะมี ตัวเถาะนี่นะฮะเถาะตัวนี้ เถาะมหาพรหมแล้วก็มีตัวรอหันที่เป็นเหลี่ยม แล้วก็นี่พุทธซ้อนนะฮะ นี่พุทธซ้อนอันนี้เป็นพยัญของหลวงปู่บุญนะ ของแท้เลยนะ <laughs> แล้วก็จะมีรอหันอีกตัวหนึ่งที่มัน ตรงไหนดีวะที่ตรงไหนเนี่ย ที่ไม่ อันนี้ก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมนะมันจะมีรอหันอีกชนิดหนึ่งที่ มันออกโค้งๆเอาไว้ดูอันอื่นแล้วกัน นะนี่ จะได้ไม่เสียเวลาวันนี้ให้ดูหลายหลายลูกนี่นะฮะนี่ก็เป็น ยันจานดินสอนะครับ เดี๋ยวยันจานดินสอนี่ครบสูตรเลยนะของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอะ ในเบี้ยแก้ก็จะมียันอย่างนี้นะฮะครบสูตรเนี่ยเจอละเนี่ยรอหัน นะครับผมเนี่ยเป็นรอหันนะแต่แบบวัด เนี่ย แล้วก็มีตรงนี้กลมๆนะ ส่วน รอหันที่ไม่หวัดเขาก็จะเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ก็มีขีดเข้ามาเชื่อมอันนี้อย่างอันนี้เรารู้อันนี้เทาะมหาพรหมนะฮะ เนี่ยเทาะมหาอุดนี่พุทธซ้อนนะครับ ก็จะเหมือนกับด้านหลังเลยเนี่ย เห็นไหมครับ นะฮะเห็นเหมือนกันนะ ลายมือเดียวกันครับ นะฮะชัดเจน เนี่ยลายมือเดียวกัน โอเคครับ ก็ เอามา ให้ชมนะฮะศึกษาสะสมเราศึกษาตามหลักฐานครับ เพราะว่ามันเห็นข้างในแล้วมันค่อนข้างจะชัวร์นะ 100% 1000% ไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องไปพึ่งใครเห็นอย่างนี้เห็นรอยจานนี่ก็จะเป็นอีกลูกหนึ่ง นะครับ นี่ก็เป็นลักดำนะ แต่ให้ดูภายนอกก่อน นี่ฮะ ดูนี่ก็ได้ เป็นลักดำ แห้งเหี่ยวย่น นะครับผม ให้ดูช้าๆนะ ผมเดินไวไม่ได้นะเดินไวเดี๋ยว เพื่อนเรา เวียนหัวปวดตาหรือโดนบท <laughs> เดินช้าๆหน่อย เนี่ยนะเห็นความเหี่ยวย่นนะเนี่ยนะฮะ ก็เชือกนี้ เปื่อยแบบ หมดอายุอะนะเหมือนหมดอายุ โอ้วันนี้เอามาให้ดูแบบ สองอาจารย์เลยนะเกจิดังนะเนี่ยสองค่าย ยักษ์เลยอะ เบี้ยแก้หลวงปู่รอด หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วกับหลวงปู่รอดนะครับ นะฮะตัวจริงเสียงจริงเลยนะฮะเอามาให้ดูแบบ จ๋าๆไม่มีใครกล้าเปิดทำให้เห็นกันอย่างเงี้ยเนี่ย ดูเชือกนะเชือกนี้ป่นเลยนะ ดูรักดิยุกยิกยุกยิกยุกยิกมันเหี่ยวย่น เนี่ยมองไกลๆก็เห็นนะรักดำ เป็นรักที่เก่า เก่ามากแน่ นี่เห็นอาจารย์อุ้ย เห็นไหม เปิดมาก็เห็นยานพุทธซ้อนแล้วเนี่ย พุทธซ้อน นี่ เราหันนะเนี่ยที่จะเป็นสามเหลี่ยมตรงเนี้ยหัวเป็นสามเหลี่ยมนะแล้วขีดตรงปลายแหลมแล้วมีขีดเชือกเนี่ย อ่านว่าอะไรผมเรียกไม่ถูกนะ เห็นไหม เนี่ยพุทธซ้อนเนี่ยพุทธซ้อน ตัวนะ เอาออกมาดูเลยก็ได้นะตัวเนี้ยอันนี้มันเปิดได้ อันนี้ก็จะเป็น เชือกถักของเขาเบี้ยของเขานะฮะเพราะว่าไม่สามารถที่จะเอาไอ้ตัวอื่นมาสอดใส่สอดแทรกได้นะฮะเพราะเขามีขนาดของเขานะฮะ พวกนี้ จะไปสับตัวเปลี่ยนตัวไม่ได้นะ เบี้ยแต่ละตัวแต่ละตัวนี่มันมีการอ้วนการผอมเหมือนคนเราอ่ะเขาเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะ ฮะ เล็กใหญ่อ้วนผอมสูงบาง ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน นี่เห็นแล้วนะเนี่ย ลูกนี้ จานชัดมากเลยนะ นี่นะฮะเทาะ นี่เทาะมหาพรหมนะครับม้วนขึ้นนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะเป็นยันหลักเลยอ่ะ เป็นยันหลักเลยนะของเบี้ยแก้นะหลวงปู่รอดก็มีนะแต่หลวงปู่รอดอ่ะ ก็จะเน้นตัวนี้มหาพรหมหางขึ้นแล้วก็หางลง เดี๋ยวได้ดูฮะ นี่ นะครับ นะฮะนี่เทาะ มหาอุดก็จะเป็นการวงกลมและปิดมาด้วยทางขวามือนะครับ ปลายนะมาจบที่ขวามือก็เป็นวงกลมอ่ะสองชั้นครับ อันนี้พุทธซ้อนนะเนี่ยแหละพุทธซ้อน นะครับ นี่นะฮะ ซ้อน เหมือนตัว M ตัว M นะตรงกลางมีตัวนะแต่ถ้าหลวงปู่รอดไม่มีตัวนะ นี่นะครับที่ว่าเป็นสามเหลี่ยม เนี่ยหัวเป็นสามเหลี่ยมโค้งขึ้นนะครับ นี่ตัวนี้ชัดเลยนั่นเถาะมา เฮ้ยพุทธซ้อนเนี่ย ตัวนะนะครับ เนี่ยตัวนะ เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบให้ดู นะครับ ลืมให้ดูใต้ท้องลืมให้ดูนี่อีกสภาพเอามา หลวงปู่บุญก็จะมีจานใต้ท้องนะก็จะส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยพุทธซ้อน นะครับเนี่ยนะเห็น สนิมตะกั่วนะนี่นะเห็น รอยจาน สนิมขึ้นทับรอยจานเลยนี่แบบชัดเจนเลยฮะแจ่มแจ้งเลยนะเนี่ย นี่ตรงนี้นี่ ทับรอยจานเลยสนิม เห็นนะครับ นี่นะฮะรอยจานก็ต้องเก่านะ จะต้องเป็นสีเดียวกันนะร่องรอยจานนะ กับผิวตะกั่วก็ต้องเป็นเนื้อเดียวกันถ้าคนละเนื้อนี่มัน ไม่เก่าแล้วมันใหม่แล้ว ตะกั่วนี่คุณสมบัตินี่จะมีความมันวาวนะของใหม่ นะฮะ แต่นี่ ไม่มีความมันวาวนะ แห้งนะเนี่ย แห้งแกกเลยอะ แห้งสนิทเลยอะนะครับ ดูง่ายๆ ต่อไปเลย นะครับ อันนี้คู่นี้ อันนี้ก็จะเป็นปู่รอดวัดในโรงนะ เนี่ย อันนี้เปิดมาแล้ว ลองเปิดดูนะฮะเนี่ย อ่ะลองดูก่อน อันนี้ก็ลง รักถักเชือกมาเหมือนกัน นะฮะเนี่ย เชือกนี้เก่าปนเลยแห้งจุกจิกจุกจิกจุกจิก เนี่ยข้างใน เห็นเลยเนี่ย เถาะหางลง จริงๆแล้วหลวงปู่รอดเนี่ยผมทำคลิปไปเยอะนะตามไปดูได้นะคลิปย้อนหลัง นี่นะครับ ชัดเจนเลยนะฮะ นี่นะฮะเถาะหางลง ไม่ได้ม้วนขึ้นนะฮะ ม้วนขึ้นก็มี แต่อยู่ด้านบนมั้ง เพราะเขาจะมี เถาะหางขึ้นเถาะหางลงนี่ก็จะเห็นว่าเป็น สนิมตะกั่ว นะครับ เห็นชัดเลยนะฮะสนิมตะกั่ว เดี๋ยวขอขยายหน่อยดิ อ่ะ กล้องมันไม่โฟกัสนี่เห็นชัดเจนเลย นะครับ สบายสบายนะฮะเต็มตาสองชั้นเลยครับสองลูกตานะฮะ ความเก่าความธรรมชาตินะฮะออกไซด์เกาะ จับ พอกรอยจานนะครับนี่นะฮะเนี่ยฮะ ออกไซด์ที่ขึ้นทับรอยจานเห็นเลยนะครับ ให้ดูด้านบนหน่อย นี่นะฮะนี่เห็นสนิมเลยนะฮะ สนิมแดงนะฮะเห็นเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ เมื่อทับรอยจานขึ้นมางอก สนิมนี่แห้งด้านเลยนะ นี่รอยจานหลวงปู่รอดจานเต็มเหมือนกัน อันนี้ผมยังไม่ได้ปิดว่าจะปิด ยังไม่ได้ปิดแล้วก็มีเชือกผมมีเชือกก็สามารถเย็บปิดได้ แต่ลูกเนี้ยลูกนี้ผมก็แตะกาวไว้เนี่ยอันนี้ก็เคยเปิดแล้วเข้าไปดูในคลิปได้อันนี้เขาไม่ได้ถักเชือกอย่างเดียวไม่ได้ลงรัก นะฮะ นี่ก็สภาพ ใช้เหมือนกันนะครับแต่เราก็เปิดดูตรงนี้เปิดดูรอยจาน เอาแบบชัวร์ๆแน่นอนแน่นอน <laughs> จะได้ไม่ต้องมาผิดพลาดอ่ะทีนี้ก็มาดูแบบ นี่นะฮะแบบ ที่ เดิมๆเลยนะลูกนี้ ที่ ถักเชือกลงรักมานะครับนี่สภาพเดิมยังไม่ได้เปิดผ่าอะไรก็จะมาส่องให้ดูกันนะครับ ลูกก็ประมาณนี้อ่ะ นี่นะฮะ นี่ก็จะมาส่องให้ดู ก็เป็นสภาพ ใช้นะครับผม ก็จะมีการสึก ลงน่าจะลงรักหนาแหละเพราะว่า เห็น แผ่นทองที่ปิดนะครับเนี่ยเขาปิดทองมานะลงรักอ่ะลงรัก แล้วก็ปิดทองมาเนี่ยนะ นี่นะฮะเห็นเนี่ย ลงรักปิดทองมาแล้วก็ ลงชาติทับอีกทีอ่ะ นี่นะครับ เหี่ยวหดยุบยับยุบยับยุบยิบเชือกนี่ก็แห้งป่นนะครับ นี่ตรงนี้ดูง่ายเลยนะเนี่ยยุบยิบยุบยิบยับยับ รักก็แห้ง เชือกก็แห้งนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปดูใต้ท้องนะ แต่นี้ไม่ใช่ไม่น่าใช่รักดำ นี่นะครับ เดี๋ยวก่อน นี่นะฮะ ก็จะวนดูไปให้เรื่อยๆนะช้าๆ ใต้ท้องเลยนะ ในร่องก็จะเห็นการหดตัวของลัก อยู่นะครับเนี่ยนะฮะในร่อง นี้ก็จะเป็นส่วนที่ มีลักหนา เป็นลักหนาอยู่นะฮะ เพราะว่าร่องมันลึก ส่วนบนเชือกคือส่วนที่ ลักจะบางแต่ถ้าเห็น ร่องลึกๆมีความหดตัวอย่างนี้ มีเปอร์เซ็นต์สูงเลยนะครับ นะฮะ เก่าฮะ เก่าแน่นอนครับ อ่ะ ไปถึงไหนแล้วอ่ะอีกลูกหนึ่ง นี่อันนี้ก็สภาพเดิมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูคนนี้ก็เป็นของหลวง ปู่บุญนะฮะ ก็เป็นสภาพ ใช้มาเหมือนกันนะครับก็ ให้ดูเชือกดูลัก สภาพใช้เป็นสภาพที่ดูง่าย แต่ถ้าสภาพที่ไม่ใช้เนี่ยจะดูยากมันไม่ได้เห็นอะไรมันก็จะเห็นแต่ ลักอย่างเดียวเราก็ต้องไปดูที่ลักอย่างเดียว นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูด้านใต้ท้อง จริงเขาก็จุ่มมาหนานะ นี่ห่วงนี่ ดำเป็น จะออกเป็นช็อกโกแลตแล้ว ห่วงทองแดง นี่นะครับ วนไปให้ดูเรื่อยๆนะช้าๆ นี่ก็จะเป็นห่วงเก่านะห่วงทองแดง สภาพมันใช้ห่วงก็คอดแล้ว มันเป็นสภาพที่เขาใช้มา นี่ก็จะเป็นตรงส่วนที่อยู่ใต้ท้อง ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยจะโดนสัมผัสเท่าไหร่ นะครับ อันนี้รู้สึกห่วงเป็นเหลี่ยมด้วยนะฮะเนี่ย บางทีก็มีใช่ห่วงเป็นเหลี่ยมอ่ะ บางทีมันเป็นห่วงที่เขาทุบนะห่วงทุบตีแล้วนี่ด้วยการใช้อ่ะมันก็เลยคอดออกกลมไป เกือบจะกลมแต่ไม่กลมเป็นห่วงเหลี่ยม นี่นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ชมพองามนะฮะวันนี้ได้ชมครบทั้ง2เกจิจารย์ดังเลยนะครับ หลวงปู่รอดกับหลวงปู่บุญแล้วก็นี่หลักฐานนะครับ ของ ลายมือจารย์นะฮะรูปถ่ายลืมให้ดูรูปนี่นะฮะเป็นรูปถ่ายรูปตัวจริงนะต้นฉบับอันนี้ข้างหน้าก็ยังมีจานเลยนี่ เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมฮะเนี่ยเป็นยันเทาะเลยนะฮะ เทาะมหาพรหมนี่ครับ ตรงนี้ เป็นจานดินสอ นะครับผม วันนี้ก็เอาเท่านี้นะครับ มาแบ่งปันให้ชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ